ใช้ชีวิตเป็นคุณนายไฮโซหมื่นล้าน เปิดคลังสมบัติสุมณี คุณะเกษมบาร์บี้เมืองไทย เผยใบหน้าไร้เครื่องสำอางวัย 84 ปี คุณสุมณี คุณะเกษม เศรษฐีนีหมื่นล้าน เป็นชื่อที่รู้จักกันดีในแวดวงสังคมไฮโซชั้นสูง ก่อนจะกลายเป็นที่รู้จักและสนใจของคนทั่วไป เนื่องจากเรื่องของการทำสวยที่ทำให้รูปลักษณ์ใบหน้าของเธอเปลี่ยนไปอย่างมาก แม้ว่าเธอจะอายุมากถึง 84 ปีแล้ว แต่ใบหน้าของเธอยังดูเหมือนแค่หญิงสาววัย 30 เท่านั้น จนได้รับฉายาว่าบาร์บี้เมืองไทย แน่นอนว่าหลายๆคนที่ตามเรื่องของคุณสุมณี คุณะเกษม ย่อมอยากเห็นเธอใบหน้าที่แท้จริงของเธอ ภายใต้วิกผมหน้าม้าสีทอง และเครื่องสำอางโดยเฉพาะลิปสติกสีแดง ที่เป็นเอกลักษณ์คู่ใบหน้าของเธอ ที่ก่อนหน้านี้เธอเข้ารักษาตัว ทำเอาคนที่รู้ข่าวถึงกับตกใจและเป็นกำลังใจให้เธอต่อสู้เพื่อจะเอาชนะ ล่าสุดซึ่งเธอเผยให้เห็นภาพหน้าที่ไร้เครื่องสำอาง และที่สำคัญเธอไม่ได้ใส่วิก พร้อมกับมีหมวกคลุมศีรษะ และทั้งนี้คุณสุมณีได้ขอคุณหมอให้เซ็นรับรองว่าท่านมีสติสัมปชัญญะครบสมบูรณ์ เพื่อที่จะทำพินัยกรรมให้กับคนในครอบครัว และคนในมูลนิธิมนชา แต่ท่านได้รับกำลังใจดีจากคนที่ดูแลคนที่อยู่ในครอบครัวไฮโซสุมณีเป็นที่รู้จักในสังคมในฐานะผู้ที่นิยมชมชอบการสะสมของเก่า วัตถุโบราณ และด้วยความรักสวยรักงาม ทำให้การแต่งหน้าและการแต่งตัวของคุณสุมณีได้รับฉายาว่า ตุ๊กตาบาร์บี้เมืองไทย ในส่วนของการสะสมของเก่า เธอเป็นนักสะสมของเก่าจากทั่วโลกมูลค่าหลายพันล้าน ที่มีโครงการจัดทำเป็นพิพิธภัณฑ์ภายใต้การบริหารงานของมูลนิธิมณีมนชาเธอเป็นลูกของพลตำรวจจัตวาปาโมทและคุณหญิงสุภัทราจงเจริญ ซึ่งเป็นตระกูลเป็นเจ้าของที่ดินมากมายในประเทศไทย เธอสมรสกับดร.ประชาคุณะเกษม อดีตเอกอัครราชทูตประจำกระทรวงการต่างประเทศ ผู้ร่วมก่อตั้งพรรคไทยรักไทยกับดร.ทักษิณชินวัตร มีลูกชายหนึ่งคนชื่อว่าชิรามนคุณะเกษม แต่ความสวยงามก็ยังไม่เคยจางหายไป เป็นสาว 2,000 ปีตัวจริง ท่านเคยบอกเคล็ดลับความงามไว้ว่า วิธีที่เราใช้ในการดูแลสุขภาพผิวพรรณ ส่วนการเลือกใช้ครีมบำรุงผิว จะใช้แต่ผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติเท่านั้นเลย แม้จะดูแลงานถึง 4 บริษัท และมีมูลนิธิในการดูแลอยู่ แต่ก็ยังดูแลตัวเองอย่างดี โดยเธอเป็นวีแกน เลือกกินมังสวิรัติเน้นกินผักผลไม้พักผ่อนให้เพียงพอ ว่างๆก็จะไปเต้นรำร้องเพลง และอีกเคล็ดลับหนึ่งคือการกินผงโกโก้ นำมาผสมกับน้ำผึ้งดื่ม ทำให้ผิวพรรณดูดี เปิดบ้านสุดหรูซึ่งเป็นที่เลื่องลือถึงความอลังการกับคลังสมบัติของเก่าแก่มูลค่ามหาศาลที่เก็บสะสมมานาน ชนิดที่รวมกันทั้งหมดแล้วไม่สามารถประเมินราคาได้ บ้านนี้ชื่อมณีมนชา เป็นชื่อบ้านจากชื่อของคนในบ้านของเราของลูกชายและสามี ที่ชอบสะสมของเก่าก็เอาไว้ตกแต่งบ้านสามีอยู่กระทรวงการต่างประเทศต้องดูแลคณะทูต ทีนี้ต้องจัดงานเลี้ยงอาทิตย์ละ 3 วัน อย่างน้อยๆนะคะ รับรองแขกและคณะทูต คนมาเยอะ เราเลยต้องแต่งให้สวย เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นถ้ารวมกันก็ประเมินราคาไม่ได้ คงเป็นเพราะคุณพ่อเป็นเอกอัครราชทูต สามีก็เป็นแล้วทางต้นตระกูลก็มีที่ดิน